เช้าวันนี้คุณตื่นนอนขึ้นมา สิ่งแรกที่คุณทำคือเช็คหน้าวอลหลังกาแฟร้อนๆดวงตาของคุณก็เปิดกว้าง รับเรื่องเมาส์ในบอร์ดวาไรตี้ว่างๆคุณก็ยังมีงาน เก็บผัก นั่นคงไม่ใช่ประโยชน์ทั้งหมดของอินเทอร์เน็ต อินเทอร์เน็ตเคยย้ายคนบนดิน ให้กลายเป็นคนบนดาว มันช่วยเพิ่มโอกาสให้กับธุรกิจเล็กๆ และมันก็เคยรวมพลังฝ่าฟันวิกฤตไปด้วยกัน หรือผลักดันความตั้งใจให้ไปไกลถึงระดับโลกก็ทำมาแล้ว แล้วตอนนี้อินเทอร์เน็ตยังรอคนที่มีพลังอย่างคุณ ใช้ประโยชน์จากพลังของมันอยู่ แล้วคุณล่ะ ครั้งแรกในไทยกับความเร็วสูงสุด สองร้อย เมก TrueOnline